ครับ เริ่มนะครับการประเมินโดยในฐานะ duty นะครับ หรือ Store Manager ก็ได้นะครับ ขั้นแรกเลือก ESSST นะครับผม บทบาท ESSST นะครับ เข้ามาที่ประเมินผลงานกำหนดวัตถุประสงค์มาตรวจรายชื่อพนักงานของเราพวกซุปว่าคนไหนประเมินตัวเองเสร็จแล้วบ้างลองใช้โอ้ชิตนี่นะครับ ถ้าขึ้นรออนุมัติหรืออนุมัติไปแล้วเนี่ยสามารถเข้าไปทำได้นะครับ กดเข้าไปที่รออนุมัติปริชาติ จับความเห็นของเจ้านายให้เป็นเม็ดกดพิจารณาครับ สังเกตว่าพนักงานจะประเมินตัวเองเป็นเม็ดไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาแก้ไขตรงนี้ให้เป็นเม็ดหรือเป็น exceed หรือเป็น miss อันนี้แล้วแต่ว่าหัวหน้างานเห็นเป็นว่ายังไงนะครับบันทึกค่าตั้งต้นช้านิดนึงนะครับพฤติกรรม how เรื่อง smart นะครับผมพนักงานปฏิบัติตามกฎ smart คุณให้ overall อยู่ที่อะไร เราให้เป็นเม็ด สังเกตนะครับ เป็นเม็ดบันทึกค่าสังเกตตรงนี้นะครับ เม็ดนะครับ เราต้องเลือกนะครับ ระบบไม่ auto นะ บันทึกค่าตั้งต้นแล้วต้องมา end of year ตรงนี้คะแนนเราต้องมาใส่เองนะครับ ครับ บันทึกค่าตั้งต้นช้าแล้วกดอนุมัติอีกครั้งหนึ่งครับผม ให้มั่นใจว่าคะแนนประเมินตรงกับตามที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เช่นถ้าเจ้านาย ประเมินแล้ว miss แต่พนักงานใส่ miss มาเราก็ต้องแก้ไขคะแนนใหม่นะครับ นี่ครับเป็นการส่งไปแล้ว ข้อมูลนี้จะส่งถึง GSM ทันทีครับผมหลังจากกด รบกวนทำให้เสร็จในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ